โอ้ผมไม่รู้ว่าผมจะไอ้นี่ทันไหมอะดิ สองตัวนี้ต้องหนึ่งหนึ่งในนั้นถ้าถ้าเป็นฟาวหน้าสองตัวผมว่าผมฟื้น แต่ถ้าฟาวหน้าตัวเดียวผมไม่แน่ใจว่า จะไหวไหม มาสเตอร์วูนมาสเตอร์วูน เพราะว่าแลกนะ แรดคาล็อกมันกลับมา tier สองแล้ว ก๊อปอะไร Game นี้ Game นี้นากา นากามันขึ้นไป S tier เลย นากามันแบบง่ายจัด บัดดี้มาสเตอร์วูนกลับมา tier สองแล้วเจ้าค่ะ แต่เกาะมาสเตอร์วูนก็ลดลงปะตอนแรกมันสิบห้าใช่ไหมตอนนี้เหลือสิบสอง golden โอ้ถ้ามัน golden ไอ้นี่ผมได้ฟรีสองตัวเลยนะเนี่ย เลย
นั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
อืม เฮ้ยกากว่ะกากว่ะ มันกากว่ะ เฮ้ยแสดงว่ามันซื้อ golden ไว้ในมือ ใช่ไหม ดีแล้วดีแล้วดีแล้วกักไว้กักกันไว้ผมต้องการชนะสองไฟแรก
เมื่อกี้สุดยอด เลย
I need to win the first two fight.
ดันต่อไปนะ
I need to win. ปั๊ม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  ตัวเท่าบ้าน ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใคร ใครยิงเยอะกว่ากันไหม ผมยิงไปสามทีอะ เขายิงกี่ที ถ้าถ้านายยิงมากกว่าสามทีอะอันนี้สองที ผมมีห้าทองผมมีเจ็ด ผมก็ต้องขายสองเพื่อ ซื้อ buddy อย่างเงี้ย กด buddy buddy
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่ง
อันนี้ฟรีตรงมาขายหนึ่งซื้อ buddy อาจจะไม่ต้องอาจจะได้ทองตรงนี้ไหม เฮ้ย ไม่ได้ทอง ซื้อนี่ ขายนี่ ขายนี่ มันก็จะช้าหน่อยแต่อร่อยแน่อย่างเงี้ยเหรอ turn หน้าผมลง turn ห้าผมก๊อปสอง turn หกผมก๊อปหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะเริ่มก๊อปทุก turn
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
โอ้แล้วเขาตบ เอ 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 ไม่นะ ไม่นะ โอเค ไม่แพ้ เขาเปิดสวยแล้วด้วย
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
โกลเด้นเนี่ย ดีแลนหวัง ดีแลนหวัง
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
แล้วหน้า up tier ลงไอ้นี่ได้ tier สี่หนึ่งตัว ก๊อป tier สี่ออกมาเป็นสามตัว up tier ลงก๊อป tier ห้า
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
โอเด้นอีกแล้ว ผมต้อง up tier ต้องลงไอ้นี่ ผมขายนี่ ขายนี่ซื้อนี่ มันก๊อปคาราเพเลเซอร์อ่ะ มันก๊อปไอ้นี่อ่ะ ก๊อปคาราเพส อันเดสอาจจะเล่นยากนะ แต่โกลเด้นคาราเพสมันก็ มันก็ล่อตาล่อใจนะ ไอ้นี่ โกลเด้นคาราเพส ถ้าต้องเลือกยังไงก็น่าจะโกลเด้นคาราเพส ผมหาเอลเดอร์ไม่เจอถ้าเกมนั้นผมหาเอลเดอร์เจอผมก็จะยิ่ง ยิ่งตัวใหญ่เข้าไปอีก อุ้ยเสียดายเขาไม่ได้ buddy เราไปเสียดายกับเขาทำไมวะ มันจะไปเสียดายทำไมวะ เฮ้ยถ้าผมไม่ตกขวาผมแพ้นะ อย่า <gasps> ถ้าได้ Enter Effect ก็แจ่มเลยนะ ถ้าได้นะ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
เราฟาร์ม เฮ้ยเราฟาร์มมีนั่นวะ ไพเวท
นี่ใช่ไหมที่เจ้าต้องการ
buff ทอง minion up tier ทำไมมัน delay ตรงเนี้ย up tier ลงนี้ได้ออกมาเป็น โอ้ ผมก็อยากรู้ว่าไอ้นี่คืออะไรเหมือนกันนะ
ฉลาดเลือกนั้นเนี่ย
โล ได้หมู ไอ้นี่ลง ไอ้นี่จิ้ม โล ผมต้องการอะไรผมต้องการ ผมอยาก up tier แล้วกด buddy แต่ถ้า turn นี้ผมต้องซื้อสักตัวผมก็อาจจะซื้อนี้ เออทำไมผมเอ้า โอ้ อันนี้มันก๊อปใบเดียวนี่หว่า
ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
ผมต้องฝืนให้ได้อีกสอง turn นะผมจะเลื่อนเหลือสิบหกถูกไหม สิบหกก็ยังโอเคอยู่นะ โอเคอิช ตบหลังสุดไปเลยเพื่อน เอ้ย ตบหลังสุดไปเลยเพื่อนเอ้ย เอ้ยโอ้โห โอ้โหคาราเพสเลเซอร์โอ้เสมอแบบได้คาราเพส โอเคโอเคโอเค ก็ยังชั่วหน่อย
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
งับงับไปดีวัตตับ อัพเทียตรงนี้ ขายเวนี่
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
ถ้าสมมติว่าผม buddy มันก็ได้แค่ตัวเดียวถูกไหมผมต้อง
เอาทองไปนะ
buddy turn หน้า buddy turn นี้ไม่ได้ มีไอ้นี่ไหม ถ้า roll ไปอีกทีหนึ่งแล้วเจอก็โอเคนะ อู้ไทตัสอ่ะ หรือว่าจะเอาไทตัส ไทตัสคาราเพส golden ไทตัส ไอ้นี่ลงลงมา golden ไทตัส ไม่น่าได้อะ ขายนี่ เพราะว่าถ้าผมได้โลกขึ้นมามันก็ บันเทิงอยู่นะ บันเทิงอยู่นะ เท่ากับว่าผมได้ลุ้น tier หกสองตัวเป่าหน้าได้โลกได้ โลกก่อนจะดีมาก เหลือยี่สิบหกถ้าได้เกาะก็ยังโดนได้สองที เป่าหน้าโลก
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
โกลเด้นนะไม่เอาไอ้นี่นะ โอ้โอ ไม่เป็นไร ขายขายลง โกลเด้น ลง โลก เท่ากับว่า ผมก๊อปไอ้นี่เพิ่มไหม ลง โลกอ่ะอย่างนี้ผมโกลเด้นโลกดีกว่าไหม ขายนี่ทิ้ง ขายนี่ทิ้ง ลงนี่อัพเทียโอ
ให้บริการเต็มรูปแบบ
ลงโลก
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
บัฟ ครับ ผมก๊อปไอ้นี่ถูกไหมผมได้โกลเด้นโลก ไอ้นี่ผมใช้เป็น ตัวบัฟ ไอ้พวกนี้เฉยๆ ทีนี้มันจะไม่ตายแล้วดิ เพื่อมันจะต้องการถอน ไอ้นี่ไปได้ไอ้นี่ไปไอ้สามตัวนี้ไปได้ เดี๋ยวหาแบบฟาวหน้าหา
ต่อไปนะเพื่อน
Intern Effect ก็น่าจะสบายแล้วแหละ เสียดายไม่มี ไม่มีทอนในนี่ ขอตัวนี้ได้ไหม โอ้โอตัวนี้ได้ไหม เป็นไปได้ไหม ฆ่าข้างหลังก่อนฆ่าข้างหลังก่อน เดี๋ยวเพิ่งไปตีตัวนั้น เออตีตีเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 อ้า ชิบหายแล้ว แต่พวกนี้มันยังอยู่ไงไม่เป็นไร ต้องการเกราะ ถ้าไม่ได้เกราะอาจจะชิบหายแล้ว
ของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
สุ่มเวทอ่ะหนึ่ง กล้วย คอน อันนี้อะไรเนี่ย เอาซะไม่รู้เลยว่ามันมันสุ่มเผ่าไหน อ๋อมันสุ่มเผ่าสัตว์เออโอเค ชัดเลยถ้าอย่างเงี้ยสัตว์ชัวร์ เพราะไม่งั้นมันไม่ขึ้นมาให้ขนาดนี้ อันเดสสัตว์ ไอ้นี่ไป Golden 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 ไอ้นี่เอาไหม ก็ไม่แย่นะซื้อ ซื้อ อ่ะ golden นี่นี่ได้ งั้นขายไทตัสขายนี่ขายนี่ ซื้อไอ้นี่
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
หาฟาวหน้า
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
เป็นเทอร์เฟก นากา ลงไอ้นี่ ลงไอ้นี่ ลง Internet Effect ผมก๊อปสี่ห้าใบไอ้นี่ ล้นโลกเลยนะ ขายนี่ โล ขายนี่ โล Golden ผมได้กี่ใบนะสี่ใบอะ golden สองตัว ขายหนึ่งเก็บหนึ่งหรือขายนี่ทิ้ง ไอ้นี่น่าจะต้องเก็บไว้ก่อนไหม
กำลังไปได้สวยเลย
โอ้ผมไม่รู้ว่าผมจะไอ้นี่ทันไหมอะดิ สองตัวนี้ต้องหนึ่งหนึ่งในนั้นถ้าถ้าเป็นฟาวหน้าสองตัวผมว่าผมฟื้น แต่ถ้าฟาวหน้าตัวเดียวผมไม่แน่ใจว่า จะไหวไหม สองหก สิบสองหรือสิบสี่โอ้ จะน้อยกว่านี้ก็ไม่ได้นะ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมอีกแล้ว ช่วงนี้สเกลหน้า YouTube สเกลหน้า YouTube หมายถึงขนาดมันน่ะหรอ
ใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
ไม่เป็นนะ แบบนี้ถือว่าเป็นไงบ้างครับโอเคครับสวัสดีครับคุณดน สวัสดีปักปุง ผมว่ารวมๆโอเคแหละ โอเคอิช อ้าวมันกินบอร์ดผมโอ้โห ผมต้องการ โอ้โหไม่บักก่อนวะ เป่าหน้า เป่าหน้าขอบคุณครับ เป่าหน้าไง ใช่ใช่
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ
โอ้โอได้โลกอีกตัว ไอ้นี่ขาย อ๋อ
เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
พวกเจ้าช่างล้ำค่าเสียจริง
อืมมันน่าจะแบบใหญ่แบบมากอะ แต่ว่าเลือดเนี่ยไม่แน่ใจ
อย่าบอกใครนะ
บวกเป็นร้อยอยู่นะ
ข้าเชียร์เจ้า
อืม อืม ไอ้นี่ลงไปทีเดียวคือขึ้นมา สามร้อยเลย อ๋อมันสามร้อยเพราะว่ามันได้ปรับไอ้นี่ด้วย ถ้าปรับเฝ้าหน้าอย่างเดียวได้แค่ร้อยสามสิบ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
ถ้าต้องทอนสักตัวจะทอนใครทอนในนี้ ขอเกราะอะเกราะยังยังช่วยชีวิตผมได้อยู่นะ เพื่อนเกราะ โอ้ไม่เกราะ เกราะ <gasps> ผมครับ ผมจะลงฟาวหน้าไปสองตัวแล้วผมจะก๊อป ดาคาริหรือว่าผมจะ turn นี้ผมรอถูกไหมถ้า turn หน้าผมได้ triple ตัวไหนผมก๊อปตัวอีกตัวหนึ่งถูกไหม เออจริงๆถ้าผมฟีดนะ
ดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
แล้วมันได้กินบอร์ดนะ มันก็ว้าวอยู่นะ นายคงไม่สามารถเจอในสิ่งที่นายตามหาได้ เพราะว่าแทบทั้งหมดแม่งอยู่ที่นี่หมดแล้ว แทบจะทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้หมดแล้วเพื่อน หน้ากาคือแบบ โกงเวอร์แบบนี้ คือคนอื่นสเกลช้า แล้วพอ buff ฟาวหน้ามาปุ๊บนากาแม่ง โดด
เมื่อกี้สุดยอดเลย
กระโดดรถเต้น
กดดันต่อไปนะ
สุ่มดาร์กมูน โกลเด้น โล โล ไอ้นี่ได้ ซื้อก่อนเราค่อยคิด
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
โล โล ผมจะได้ฟาวหน้า ช่างมัน ผมขายนี่ถูกไหม ผมขายนี่ผมลง Enter Effect ผมก๊อปฟาวหน้าของตัว ผมก็ต้องหาเวทงับอะ อ่ามันโกลเด้นฟาวหน้าให้เฉยเลย
โอ้โห ก้าวหน้าใหญ่แล้ว
อืม
อยากดูวูดูของข้าไหม
ผมฟีดดีกว่า เพราะว่าถ้าสมมุติมันงับให้ขึ้นมาใช่ไหม เบิ่มเบิ่มเลยนะ แล้วเธอหน้าผมปล่อยใครปล่อยไอ้นี่อ่ะ ผมอยากได้เวทงับงับไอ้นี่ออก ตอนนี้สเปลแม่งไปสี่สิบเก้าแล้วห้าสิบ ซ้ายขวาร้อยถูกไหม สองทีก็สองร้อยไอ้นี่อีกสี่ร้อย
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
บัฟกันแบบ สุดโลกมากแม่ตอนนี้ อืมไม่ทันกูหรอก มึงจะเม็ดละสิบยี่สิบมึงก็สู้กูไม่ได้หรอก จริงว่าวะ เลือดผมน้อยนะ แต่ผมสเกลเวอร์ไง turn นี้สี่ร้อย turn หน้าเท่าไหร่อะ turn หน้าก็บวกไปอีกแปด แปดก็ซ้ายขวาก็สิบหกสามสิบสองหกสิบสี่ turn หน้าก็เกือบสี่ร้อยห้าสิบ turn ต่อไปก็ห้าร้อยอย่างเงี้ย ใหญ่ไม่รู้จะใหญ่ยังไง ใหญ่มากแม่ Dark Dragon ตายอีเฮ้ยไม่ตายว่ะมัน โอ้
มินเนี่ยนของเจ้า
มางับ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 
ช้าได้จริงๆ
งับงับงับโอ้ไม่งับ ถ้างับนะมึงเอ้ย มึงเอ้ย พอ รับเรือ เออโล ก็ มีมีเวทแบบงับงับไอ้นี่ออกไหม รีบอร์นเนี่ยนะ อยากได้งับสักอันนึง งับ ไอ้นี่ก็ปรับปรับเยอะนะ
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
ซื้อไป ขายนี่ทิ้งอ่ะ มันต้องลงอ่ะดิ ไม่ลงก็เสียเยอะ แต่ถ้าลงแล้วมันจะได้คืนไหมอ่ะเท่านี้ เท่านี้ก็เยอะอยู่นะ เสียดายแต่ว่า
พวกเจ้า
ดีดีตัวดีดีนะ
ช่างล้ำค่าเสียจริง
ดีดีตัวดีดีมันกินในสิ่งที่มันจะกินอีดีตัวดีดี มาดูกันว่าไอ้นี่เท่าไหร่ ไอ้ที่ขายไปแปดร้อยนะ ไอ้นี่ไม่ทันหรอกแต่ว่า ในสองเทิร์นมันน่าจะกลับมาทัน ไปเลยแม็กนัม เจ็ดสิบสาม
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ระวังตัวนะ
จะได้ไม่ได้โกลเด้นดาคาเรีย โอ้โหใช่เหรอตัวนี้ดิโอ้เก้าร้อยเลยเหรอ เทิร์นเดียวขึ้นมาเก้าร้อยเลยสแกมเหรอจ๊ะ สแกมเหรอจ๊ะหนู น้องหนู ไปแจมพี่สิจ๊ะ เกือบได้อยู่นะ น่ากลัวจังวะ ก็ไม่แปลกหรอกที่ตบไอ้นี่ไง สมแล้วที่เป็นหมื่นหก แต่ว่าเกมนี้ผม Master Boon ไง อ้าว ตาย ผม Master Boon ไงครับ ผมขออนุญาตรับเจ็ดสิบ เท่าไหร่หกสิบสามแต้มไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ